สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเรื่องของการให้เหตุผลทางเรขาคณิตนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาตะลุยข้อสอบกัน โดยที่ข้อสอบที่ผมนำมาวันนี้เนี่ยเป็นข้อสอบจาก AMC นะครับปี 2020 นะครับ โดยที่โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า let AB be a diameter in a circle of radius 5 root 2. Let CD be a chord in the circle that intersect AB at a point E such that BE equals 2 root 5 and angle AEC equal 45 degrees. What is CE square plus DE square? ก็คือแปลได้ว่าให้เส้นตรง AB นะครับเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งมีรัศมี5 root 2 5 square root 2 ให้เส้นตรง CD เนี่ยเป็นเส้นคอร์ดในวงกลมนะครับที่ตัดกับเส้นตรง AB ที่จุด E นะครับ โดยที่ BE เนี่ยมีขนาดเท่ากับ2 square root 5 แล้วก็มุม AEC เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 45 องศานะครับ เขาเนี่ยต้องการให้เราหาค่าของ CE กำลัง2บวกกับ DE กำลัง2นั่นเองครับ ครับ อันดับแรกนะครับของข้อนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการที่เราเรียนมาจากเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ พวกเรื่องการสะท้อนอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยผมจะใช้การสะท้อนนะครับในการคิดหาคำตอบของข้อนี้นะครับ โดยผมจะให้เลือกนะครับนี่คือรูปที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ผมจะมาทำใหม่ในรูปนี้ โดยที่ผมจะให้จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยนะครับ เป็นจุด O นะครับ ก็คือให้ O นะครับ เป็นจุดกึ่งกลางของวงกลม ทีนี้เราจะใช้สมบัติการสะท้อนนะครับ โดยที่จุดที่เราจะสะท้อนก็คือเราจะทำการสะท้อนตรงนี้นะครับ เราจะทำการสะท้อนจุด D โดยที่มี AB เส้นตรง AB นะครับ เป็นเส้นสะท้อนนะครับ เราจะทำการสะท้อนจุด D โดยมี AB เส้นตรง AB นะครับ เป็นเส้นสะท้อน จะได้จุด โดยที่จุดที่ผมจะตั้งชื่อขอตั้งชื่อเป็นจุด D พรามนะครับ เพื่อนๆพอจะเห็นภาพกันไหมครับว่าถ้าเราสะท้อนจุด D ไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ย จุด D พรามจะอยู่ตรงไหน ก็คืออันนี้ผมขออนุญาต ในการทำการลัดขั้นตอนนิดนึงครับผมก็คือผมจะขออนุญาตใช้ ครึ่งวงกลมนะครับในการ สะท้อนอันนี้เพื่อให้ความรวดเร็วในการคิดนะครับ ก็คือสะท้อนไป 45 องศา 45 องศาก็คือ 2 มุมนี้เนี่ยมันจะเป็นมุมตรงข้ามนะครับ ซึ่งมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราจะสะท้อนอันนี้ขึ้นไป 45 องศานั่นเอง ก็คือประมาณนี้ ในภาพอาจจะดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เราจะได้จุด D พรามอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะทำการลากเส้นเลย ทีนี้นะครับ โดยที่เราเนี่ย ทราบว่ามุม AEC เนี่ย มุม AEC มีขนาดเท่ากับ มุม B E แล้วก็ D นะครับ ก็คือมีขนาดเท่ากับ 45 องศานั่นเอง เพราะว่ามุมตรงข้ามนะครับมีขนาดเท่ากัน ทีนี้ พอมุม D B E D เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 45 องศา แสดงว่า มุม นี้ มุม B E D พรามเนี่ยก็ต้องมีขนาดเท่ากันเพราะว่าเราสะท้อน ไปในขนาดมุมที่เท่ากันนั่นเองครับ และ B E D พรามก็คือมุมนี้นั่นเองครับ มุม B E D พราม สามมุมนี้นะครับ มีขนาดเท่ากันก็คือ 45 องศานั่นเองครับ มุมนี้ก็เลยมีขนาด 45 องศาเช่นกัน แล้วก็เนื่องจาก สองมุมนี้นะครับมีขนาดเท่ากับ 45 องศาทั้งคู่นะครับ มุม BED แล้วก็ BED prime เนี่ยทั้งสองมุมเนี่ยมีขนาดเท่ากันก็คือ 45 องศาแสดงว่าเมื่อเอาสองมุมรวมกันเป็นมุม DED prime เนี่ยแสดงว่ามุมนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมที่มีขนาด 90 องศาก็คือมุมฉากนั่นเองครับ เนื่องจาก D มุม DE แล้วก็ D prime เนี่ย มีขนาดเท่ากับ 90 องศา ซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 90 องศา ตรงนี้ก็ต้องมีขนาดเท่ากับ 90 องศาเช่นกันครับ เพราะว่า มุมตรงเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ 180 องศานั่นเองครับ ก็คือ ดังนั้นมุม C C E D prime ก็จะมีขนาดเท่ากับ 90 องศาเช่นเดียวกัน ก็คือมุม D E D prime เนี่ยเป็นมุมประชิดของมุม C E D prime นั่นเองครับ จึงต้องรวมกันได้เท่ากับ 180 ก็คือ 90 บวกกับ 90 นั่นเองครับ แล้วก็เราทราบอีกอย่างหนึ่งว่า พอเราสะท้อนDE ไปได้ D prime E เนี่ยแสดงว่า 2 เส้นนี้เนี่ยก็จะมีขนาดที่เท่ากันด้วยนะครับ DE เท่ากับ D prime E ทีนี้ เราจะมาทำการหาอันนี้กันนะครับ โดยที่ เราจะทำการ เชื่อมจุดนิดนึงนะครับ ก็คือ จะเชื่อม เราต้องมองรูปมาอีกแบบหนึ่งก็คือเชื่อมจากจุด C เนี่ยมาที่จุด O ลากเส้นเชื่อมมา แล้วก็ จากจุดนี้ ลากไปยังจุด D prime แล้วก็ลาก เชื่อมสองเส้นนี้เข้าด้วยกัน โอเคครับ ทีนี้เราจะมาพิจารณาจากรูปนะครับ รูปนี้นั่นเอง จากรูป จากรูปเราจะมาพิจารณาว่า เราสังเกตดูมุม AEC นะครับ มุม AEC เนี่ย มันเกิดจาก ส่วนโค้ง AC ตรงนี้ บวกกับ ส่วนโค้งของ BC ตรงนี้ แล้วก็หารด้วย 2 นะครับ ซึ่งมันจะได้ว่า AC ส่วนโค้ง AC บวกกับ BC หารด้วย 2 เท่ากับ ซึ่งมุมนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากับ 45 องศานั่นเอง นี่เรื่องเราใช้ความรู้เรื่อง ส่วนโค้งของวงกลมนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราย้าย 2 ขึ้นมาคูณตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า AC ส่วนโค้ง AC บวกกับ ส่วนโค้ง BC เนี่ย ก็เท่ากับ 90 องศานะครับ มุมที่เกิดจากส่วนโค้งตรงนี้ก็คือเท่ากับ 90 องศานั่นเองครับ แล้วก็เนื่องจาก BD ส่วนโค้ง BD ตรงนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับส่วนโค้ง BD prime แล้วก็ตรงนี้ที่เกิดจากการสะท้อนมา และ เราทราบว่า AC บวกกับ BD แล้วก็ AC ตรงนี้นะครับ AC ตรงนี้บวกกับ BD prime แล้วก็บวกกับ CD prime เนี่ย มันจะกลายเป็นส่วนโค้งครึ่งหนึ่งของวงกลม ซึ่งจะต้องมีขนาดเท่ากับ 180 องศา บวกกับ BD prime ส่วนโค้ง BD prime แล้วก็ส่วนโค้ง CD prime มีขนาดเท่ากับ 180 นั่นเอง เราจะได้ เอาขออภัยครับตรงนี้เป็น BD นะครับ BD ครับ และทีนี้เราทราบว่า แล้วก็ตรงนี้เป็น AC นะครับ ตรงนี้เป็น AC ส่วนโค้ง AC ขออภัยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนโค้ง AC ซึ่งถ้าว่า AC บวกกับ BD เนี่ยตรงนี้ แล้ว BD เท่ากับ BD prime เนี่ยซึ่ง2ตัวนี้เท่ากันแสดงว่า AC บวกกับ BD prime เนี่ยต้องเท่ากับ90องศา ดังนั้นเราก็จะได้90บวกกับ CD prime มุมส่วนโค้ง CD prime เท่ากับ180นั่นเองครับ เราจะได้ว่าส่วนโค้ง CD prime เนี่ย มีขนาดเท่ากับ90องศานั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ก็คือส่วนโค้ง CD prime เนี่ย มีขนาดเท่ากับ90องศา แสดงว่ามุม COD prime เนี่ย ก็จะมีขนาดเท่ากับ90องศาด้วยเช่นเดียวกันครับ โอเคทีนี้เนี่ยเราทราบแล้วว่ามุมนี้ มีขนาด90องศาหรือเป็นมุมฉากนั่นเองทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของรูปนี้ต่อกันเลยครับก็คือ จาก AO นะครับ ซึ่งอันนี้โจทย์กำหนดให้ AO เนี่ยเป็นรัศมีของวงกลม ผมใส่นี่ โอเค AO เป็นรัศมีของวงกลมนะครับมีขนาดเท่ากับ CO ซึ่งก็คือเป็นรัศมีของวงกลมเช่นกันเพราะว่ามันลากจากจุดศูนย์กลางไปยัง ส่วนบนจุดบน เส้นรอบวงของวงกลม แล้วก็เท่ากับ O D prime ซึ่งมีขนาดเท่ากับ5 root 2ตามที่โจทย์กำหนดไว้นะครับ5 square root 2แล้วก็เนื่องจาก เนื่องจากว่ารูปนี้นะครับเป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเราจะใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสมาช่วยในการคำนวณ โดยที่เราทราบว่า CE ยกกำลังสองเนี่ยครับ ซึ่งโจทย์ต้องการให้เราหา CE ยกกำลังสอง บวกกับ DE ยกกำลังสอง ซึ่งเราทราบว่า CE กำลัง CE กำลังสองกับ DE ยกกำลังสองแต่เราทราบว่า DE กำลังสองเนี่ยมีขนาดเท่ากับ DE พามยกกำลัง ED พามยกกำลังสองนั่นเองครับ ก็เท่ากับ CE ยกกำลังสอง บวกกับ DE ยกกำลังสองเนี่ยมีขนาดเท่ากับ D พาม E ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ส่วนของเส้นนี้ นะครับ CE กับบวกกับ CE ยกกำลังสองบวกกับ E D พามยกกำลังสองซึ่งจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสมันก็จะได้เท่ากับ C D พามยกกำลังสองนั่นเองครับ และ ตรงนี้ CD พามยกกำลังสอง มันก็ไปเท่ากับมันก็เป็น ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากของรูปสามเหลี่ยม C O D พามเหมือนกันแสดงว่า พอเส้นนี้ เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วแสดงว่า CD ยกกำลัง CD พามยกกำลังสองเนี่ยก็จะเท่ากับ C O ยกกำลังสอง บวกกับ D พาม O ยกกำลังสอง อันนี้ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ นั่นคือนะครับ ทีนี้ เราทราบแล้วว่า CD พามยกกำลังสองตรงนี้มันเท่ากับ CE บวกกับ DE ยกกำลังสองซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเราเราก็จะได้ว่า CE ยกกำลังสอง บวกกับ DE ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ CO ยกกำลังสองบวกกับ d prime O ยกกำลังสองนั่นเองครับ ทีนี้เราก็มาหาค่ากันเลย โดยที่ CO ยกกำลัง CO เนี่ยมีค่าเท่ากับ5 square root 2ทั้งหมดยกกำลังสองบวกอยู่กับ d prime O ซึ่ง d prime O เนี่ย d prime O ก็มี d prime O ตรงนี้นะครับ d prime O ตรงนี้ก็มีความยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมนั่นเอง ซึ่งก็คือ5 square root 2นั่นเองครับ อันนี้5 square root 2เหมือนกัน แล้วก็ยกกำลังสองอยู่ทีนี้ก็ทำการแก้ ก็คือทำการคำนวณปกติ มันก็จะได้ 25 ที่คูณอยู่กับ 2 บวกกับ 25 ที่คูณอยู่กับ 2 ก็จะได้เท่ากับอันนี้ 50 บวกกับ 50 ซึ่งจะได้เท่ากับ 100 นั่นเองครับ นี่คือการหาคำตอบนะครับ ดังนั้น มาสรุปสุดท้ายว่า CE กำลังสองบวกกับ DE ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 100 นั่นเองครับ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องอาศัยความรู้ในการมองรูปให้ออกครับว่ารูปที่ได้เนี่ยเป็นยังไง โดยที่ผมจะใช้ กฎของการสะท้อนนั่นเองครับในการที่จะมองรูปให้ง่ายขึ้น แล้วก็ง่ายในการคำนวณ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้กฎของมุมที่มีขนาดเท่ากันเนี่ย มาทำการให้เหตุผลในการหาคำตอบในข้อนี้ รวมทั้งก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการคิดหาคำตอบ แล้วก็มองรูป2รูปนี้ว่ามีส่วนที่เป็นส่วน CD prime เนี่ยเป็นส่วนที่เป็น ด้านตรงข้ามมุมฉากที่ใช้ร่วมกันอยู่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก2รูปนี้นะครับ ในการคิดหาคำตอบข้อนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากการ ทำโจทย์ในข้อนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ